ยังคงออกมาสร้างข่าวปลอมข่าวเท็จแบบรายวันเลยครับสำหรับชาวคมบูชาโดยเฉพาะประเด็นกล่าวหาว่าไทยนั้นใช้อาวุธเคมีอย่งางมอกลงเนยนะครับกัมบูชายังบอกเลยว่าไทยใช้เคมี នេះចូល77តែយើងចង់បខ្សែគ្រូសាយើងរាប់ជាអ្នកយើងធ្វើបដិញ្ញាជិតយើងស្គាល់យើងត្រូវឲ្យវាដឹងថាទុំឈៀកយើងមិនអែប្រមាទបានទេដល់បែគ្រូសាយើងតាមបែហុកមរយើងដល់បែប្រទេសឈៀកយើងយើងដាច់ខាតមិនខែជានេះទេ ล่าสุดครบพลเอกพระอรวงเธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนที่ปรึกษากรมยุทธศาสตร์ทหารบกในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธเคมีและเคยมีประสบการณ์เป็นผู้ตรวจอาวุธเคมีที่ประเทศอิรักได้เปิดเผยว่าอาวุธเคมีเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีการทำลายล้างสูงอาวุธเหล่านี้มีกฎหมายระหว่างประเทศควบคุมอยู่ สำหรับอาวุธเคมีมีอนุสัญญาควบคุมเอาไว้ซึ่งทั้งไทยและกัมพูชาก็เป็นภาคีในอนุสัญญาเท่ากับว่าอนุสัญญาควบคุมไว้แล้วว่าห้ามเก็บผลิตและใช้อาวุธเคมีเหล่านี้นั่นเท่ากับว่าอาวุธเคมีในประเทศไทยไม่มีอย่างแน่นอนเพราะได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของอนุสัญญาอย่างเคร่งครัด ดังนั้นการกล่าวหาของกัมพูชาที่อ้างว่าโจมตีด้วยอาวุธเคมีพร้อมภาพประกอบว่ามีการโปรยของเหลวสีแดงลงมาใส่ซึ่งภายหลังก็มีการถูกแฉว่าเป็นภาพที่เอามาจากต่างประเทศเป็นการดับไฟที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนแรกเข้าใจว่าเรื่องก็น่าจะจบไปแต่เรื่องพวกนี้ยังคงวนเวียนจนถึงทุกวันนี้และวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็จะเห็นทหารกัมพูชาใส่หน้ากากอนามัยออกมาถ่ายรูปออกมาถ่ายคอนเทนต์อ้างว่ายังมีความกลัวเรื่องอุวุธเคมีลักษณะเป็นการสร้างเรื่องว่าอย่างกลัวเรื่องที่ประเทศไทยใช้อาวุธเคมีซึ่งมีข้อเท็จจริงตามหลักกระบวนการองค์การอาวุธเคมีเมื่ออ้างว่าประเทศตัวเองถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมี ทางกัมพูชาก็จะต้องมีการร้องเรียนไปที่องค์การห้ามอาวุธเคมีซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ประเทศใน,นแ์แลนด์ซึ่งเป็นช่องทางที่ถูกต้องและทางกัมพูชาจะต้องมีการหาหลักฐานมาประกอบจะต้องมีภาพมีคลิปมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และหลักฐานทางการแพทย์ว่ามีการถูกทำลายโดยอาวุธเคมีเพื่อเป็นการพิสูจน์ยืนยันรวมถึงต้องมีการตรวจด,ดินใบไ,ไม้และสภาพแวดล้อมวัตถุอาวุธเคมีโจมตีจริงซึ่งทั้งหมดคือหลักฐานที่ต้องส่งไปแต่นี่ทางกัมพูชาไม่มีหลักฐานอะไรที่เป็นทางการเลยได้แต่กล่าวหาลอยๆสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนประเทศตัวเองหากมีหลักฐานแล้วส่งไปที่องค์กรอาวุธเคมีทางองค์กรจะมีการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ เมื่อปีพุทธศักราช2,534ผมได้รับการแต่งตั้งจากองค์การสหประชาชาติให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธเคมีและได้เป็นผู้ตรวจอาวุธเคมีณประเทศอิรักตั้งแต่ปี34แล้วก็มาจบสิ้นเอาเมื่อประเทศอิรักถูกโจมตีแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลนะครับอันนี้คือประสบการณ์ ผมในในระดับโลกผมจะเท้าวความนิดหนึ่งว่าอาวุธเคมีน an ั้นเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีอำนาจทำลายสูงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า weapons of mass destruction หรือ WMD อาวุธเหล่านี้มีกฎหมายระหว่างประเทศควบคุมอยู่ สำหรับอาวุธเคมีมีอนุสัญญาห้ามอาวุธเคมีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Chemical Weapons เดี๋ยวกอนอ Chemical Weapons Convention นะครับควบคุมอยู่ซึ่งทั้งกัมพูชาและไทยต่างเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาฉบับนี้อนุสัญญาฉบับนี้มีสาระสำคัญที่หนึ่ง ห้ามผลิตห้ามสะสมอาวุธเคมีและให้ทำลายอาวุธเหล่านี้เสียถ้ามีอยู่กฎหมายระหว่างประเทศอีกฉบับหนึ่งคือพิธีสารเจนีวาคริสต์ศัการาช1925ว่าด้วยการห้ามใช้อาวุธเคมีอันนี้มีมาก่อนองค์การสหประชาชาติ ถือว่าอนุสัพิธีสารเจนีวา1925นั้นชาติที่เป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติจะต้องปฏิบัติตามถึงจะเป็นรัฐพาธีหรือไม่ก็ตามแต่ไทยเป็นรัฐพาธีมานานแล้วนะครับทีนี้เมื่อเป็นดังนี้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอาวุธเคมีหลงเหลืออยู่ในสองประเทศนี้ประเทศไทยไม่มีแน่ พราะเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเหล่านี้อย่างเคร่งครัดการกล่าวหาของกัมพูชาที่ทราบกันดีอยู่ว่าสารไทยโจมตีสหารกัมพูชาในแนวด้วยอาวุธเคมีโดยมีภาพประกอบเป็นเครื่องบินไอพ่นสอเครื่องยนต์โปรโยของเหลวสีแดงลงมาใส่ ในภายหลังถูกจับได้ว่าเป็นภาพที่นํามาจากต่างประเทศเป็นการดับไฟป่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่มลรัฐแคลิฟอร์เนียเพราะใต้ภาพนั้นที่กัมพูชาตัดทิ้งไปเนะ่ะจะเป็นบ้านเรือนฝรั่งซึ่งต่างกับบ้านเรือนแถบนี้ต้นไม้ใบหญ้า,าก,ก็ต่างกันนะครับในที่สุดก,ก็ถูกจับได้ว่าเป็นความเท็จ ซึ่งเรื่องก็น่าจะจบไปแต่ปรากฏว่าเรื่องเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ระยะหลังวันของวันนี้จะเห็นได้ว่ามีทหารกัมพูชาใส่หน้ากากออกมาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายทำคอนเทนต์โดยอ้างว่ายังมีความกลัวอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับว่าการรื้อฟื้นเรื่องเก่า ซึ่งถูกตีตกไปแล้วนำมากล่าวหาเพิ่มเติมหรือว่าอ้างว่ายังเขายังกลัวอยู่ในเวทีต่างประเทศประเทศไทยก็ถูกคล้ายๆว่าถูกรบกวนเรื่องนี้ว่าเราเป็นผู้ใช้อาวุธเคมีจริงหรือไม่จริงทีนี้ผมจะเรียนต่อไปในประเด็นที่ว่าถ้ามีการใช้มีการกล่าวหาว่ามีการใช้แล้วเนี่ย จะต้องทำอย่างไรในวิธีที่ถูกต้องเมื่อกัมพูชาเป็นรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามอาวุธเคมีเช่นเดียวกับไทยช่องทางที่ถูกต้องกัมพูชาจะต้องร้องเรียนไปที่องค์การห้ามอาวุธเคมีภาษาอังกฤษใช้ว่า Organization for the Prohibition of Chemical Weapons หรือ O.P W w ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ณนะกรุงเฮกราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ตามวิธีปฏิบัติที่เขากำหนดไว้ที่อนุสัญญากำหนดไว้แต่กัมพูชาหาได้ทำเช่นนั้นไม่หาได้ใช้ช่องทางที่สามารถจะทำได้ถ้าสมมุติว่ากัมพูชาใช้ช่องทางนั้นในการกล่าวหาไทยซึ่งเป็นรัฐภาคีด้วยกัน กัมพูชาเหมือนกับการขึ้นศาลนะครับจะต้องหาหลักฐานมาประกอบการกล่าวหาหลักฐานเช่นว่านั้นยกตัวอย่างเช่นนอกจากรูปภาพเอารูปภาพเกไปแล้วจะต้องมีทหารที่บาเดเจ็บหรือป่วยจากสารเคมีที่ไทยถูกกล่าวหาว่าใช้โจมตีจะต้องมีผู้เสียชีวิตซึ่งจะเป็นหลักฐานทางการแพทย์ทางการแพทย์จะต้องบันทึกว่า มีอาการป่วยอย่างไรมีอาการเสียชีวิตอย่างไรเก็บตัวอย่างโลหิตปัะสสะาวะหรืออะไรก็แล้วแต่ไปตรวจในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์เพื่อจะพิสูจน์ยืนยันพิสูจน์ยืนยันในที่นี้มาจากคำภาษาอังกฤษว่า verify นอกจากนั้นกัมพูชาจะต้องส่งหลักฐาน ที่เป็นตัวอย่างเก็บส่งตรวจจากสภาพแวดล้อมเช่นดินน้ำต้นไม้ใบหญ้าหรืออะไรก็ตามที่เปะเปื้อนสารเคมีแล้วอาจจะมีตกค้างอยู่จะต้องส่งไปตรวจณนะห้องปฏิบัติการทางเคมีที่ได้รับการยอมรับหรือได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ว่าสามารถจะ วิเคราะห์ hmm. หรือตรวจสอบได้อย่างแม่นยำอันนั้นคือหลักฐานที่กัมพูชาจะต้องส่งองค์การห้ามวาวุธเคมีจะหันมาถามประเทศไทยว่าเป็นจริงตามที่กล่าวห,หาหรือเปล่าตามที่มีหลักฐานมาหรือเปล่าถ้าประเทศคำตอบของประเทศไทยเป็นที่พอใจแก่องค์การห้ามอาวุธเคมีเขาก็จะยุติเรื่องแค่นั้นว่าเราไม่ได้ทำ ตามที่กล่าวหาแต่ถ้ายังมีข้อสงสัยยังติดใจยอยู่เขาจะต้องส่งผู้ตรวจอาวุธมายัางประเทศไทยเพื่อจะค้นหาความจริงเป็นการตรวจชนิดที่เขาเรียกว่าการตรวจตามคำกล่าวหาเพราะว่ากัมพูชากล่าวหาไทยนะครับ Challenge Inspection นี่คือภาษาอังกฤษที่ ใช้ในตัวอนุสัญญาเมื่อเขาส่งมาแล้วประเทศไทยก็มีหน้าที่พาไปยังที่เกิดเหตุถ้าอยู่ในประเทศไทยถ้าไม่อยู่เขาจะเข้าไปตรวจในประเทศกัมพูชาเขาจะต้องได้รับเชิญหรือได้รับอนุญาตจากประเทศกัมพูชาซะก่อนถึงจะเข้าไปได้เพราะมิฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ได้รับประกันความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เห็นไหมครับมันมีขั้นตอนการปฏิบัติ ว่าเป็นขั้นๆๆไปได้เลยแต่กัมพูชาไม่เคยทำอย่างนี้เลยได้แต่กล่าวหาลอยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ทำความเข้าใจสร้างความตื่นตหนกตกใจให้กับทั้งประชาชนเขตไทยและเขตกัมพูชาเองผมได้รับคำถามมากมายมาจากทางชายแดนซึ่งผมก็ได้ให้คำแนะนำไปว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ความจริงมีหรือไม่ซึ่งคำตอบของผมก็คือไม่น่าจะเป็นจริงเพราะเขาเขาถูกถูกจับได้แล้วว่าเอาภาพปลอมมาแล้วไม่มีหลักฐานอื่นๆประกอบเลยอันนี้ยืนยันหนักแน่นแน่นอนนะครับก็ผมมีเรื่องที่จะเรียนให้ทราบแค่นี้ในเรื่องของสิ่งที่กัมพูชากล่าวหาและกัมพูชาควรจะปฏิบัติ ตามคันลองครองทำแต่ไม่ได้ปฏิบัติเพียงแต่ได้เผยแพร่คำกล่าวหานี้ทั่วไปแม้กระทั่งในต่างประเทศแม้กระทั่งหน่วยสถานทูตกัมพูชาในบางประเทศก็ได้กล่าวหาขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นขอบคุณครับมีคำถามอะไรไหมครับ